สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Sudden Attack สอง หรือว่า เอส เอ สอง ครับ เซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็เพิ่งเปิดนะครับผม ก็มาลองเล่นนะครับ ภาพก็สวย เอาเรื่องอยู่นะครับ หน้าล็อบบี้นะครับผม เฮ้ยนั่นล็อบบี้ดีครับ นี่หน้าเข้ามาเลยนะครับผม นี่ก็ตั้งค่านะครับผม นี่ครับ ก็ปรับสุดนะครับ <laughs> นี่ครับ โอเคครับ เราก็จะมาผมเพิ่งเล่นไปตาเดียวนะครับยังไม่รู้อะไรเลยนะครับผม เข้าไปเล่นตรงไหนยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวครับ นี่นี่คือโกดังเรานะครับผม นี่แจกตัว แล้วก็มาเล่นนะ แล้วก็แจก cash ด้วยนะครับผม ใช้ครับ cash cash เลยครับ หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับ โอ้ cash แจกหนึ่งแสน cash เลยนะครับผม เอาเรื่องเลยนะครับของจริงครับ นี่ครับ อาวุธนะครับผม แต่เราจะไม่ซื้อนะครับ เราจะด้นสดนะครับผม ที่เรามีคือ เอ เค นะครับผม <laughs> นี่คือที่มันให้มาตอนแรกนะครับผม เริ่มเกมนะครับ เป็น เอ เค เราก็จะไปลุยครับ อันนี้น่าจะอันนี้นะครับ เข้าไปยิงกับคนหรือเปล่า นี่คือห้องรอแน่นอนครับ อืม นี่คือโหมดเกมนะครับ น่าจะใช่นะครับ จากการคำคำเอานะครับ นี่น่าจะเป็นทีมเดย์นะครับวันนี้ มาเล่นอันนี้ดีกว่านะครับผม ห้องว่างๆนะครับผม เฮ้ยนี่มันเหมือนด่านอะไรวะ ไม่รู้นะ เอาห้องเต็มอีกนะครับ นี่นี่ นี่เลยนะ ไอ้เหี้ย เต็มอีกอ่ะ ได้แล้ว โอเคครับกดเริ่มตรงไหนครับเนี่ย <laughs> น่าจะปุ่มนี้แหละนะครับ แต่ก็ไม่เข้าใจ หรือว่าห้องยังไม่กดอะไรตอนนี้นะครับ เราจะไปหาห้องใหม่นะครับ นี่ดีกว่า ห้องนี้น่าจะกดไปแล้วนะ เรากดเข้าไปนั่นไงครับ โอเคครับ เราก็จะได้เล่นแล้วครับ ตาแรกของเรานะครับ ไม่ใช่ดิครับ ตาที่สองของผมนะครับ ตาแรกมันให้เรายิงกับบอทไปนะครับผมนี่ก็มายิงกับคนนะครับ ซึ่ง เอส เอ หนึ่ง ผมก็เล่นไปแค่นิดหน่อยนะครับ
Commencing operation.
ผม
Eliminate all enemy forces.
ก็เล่นไม่เป็นเลยนะครับโอ้โหโอ้โหนี่คือสเต็ปยิงนะครับ โคตรหลอยถ้วยนะครับผม อืมอืมเข้าไป โอ้ยโอ้ยมันยิงยังไงครับเนี่ย <laughs> ยิงยากเอาเรื่องเลยนะครับผม มี แหลกนิดหน่อยนะครับผมคอมผมไม่ค่อยแรงนะครับแต่อยากปรับสุดนะครับ อุ้ย โดนระเบิด <laughs> เล่นแบบมึนๆนะครับผม กากแท้เหรอกู ระเบิดนี้มันรุนแรงจริงๆปามั่งดีกว่าเอ้าติดนะครับ <laughs> โหเล่นเป็นคนเล่นไม่เป็นเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ เออ ทำไมกูกากขนาดนี้ ตัวแจกเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ทีมเราเล่นดีอยู่นะสกอร์นำอยู่ แต่ผมจะพาแพ้เองครับ ไอ้เหี้ยยังไม่ทันปาเลยฮะ โคตร what the fuck นะ พรุ่งนี้เขาเล่นเก่งนะครับคนเกาหลีเจ้าพ่อเกมออนไลน์อยู่แล้วนะ นี่ครับปาระเบิดไปหนึ่งลูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เอ้า อีกแล้วฮะ ไม่เดินแบบมึนๆไม่เห็นระเบิดอะไรเลยนะครับผม นี่คือเราไม่มีสกอร์แล้วครับเป็นขีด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 นะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นี่นี่มาแอบใต้ตู้คอนเทนเนอร์ หรือว่ามันมีเสียงตีนครับ โอ้ยโอ้ยยิงยิงโดนครับยิงโดนแต่ไม่ตายนะครับผม โคตรไก่เลยนะฮะที่โหลมาเลยครับ เฮ้ยสไน นี่ อ้าวไม่ทันได้เล่นเลยฮะ <laughs> โคตรจะนิวบี้เลย นี่ อ๋อดูแล้วครับคิวเราคือด้านซ้ายนะครับผมเราคิวสองครับตายเจ็ดนะครับผม สองทับเจ็ดนะ โอ้โห ตรงนี้น่าเอา เอ็ม สี่ มานะ เอ เค มันเล่นยากขนาดนี้เลย โอ้ยยิงไม่ทันเขาเลยเว้ย เออ เฮ้ย มี assist ไหมครับผมน่าจะได้เยอะอยู่นะครับผม <laughs> ปาระเบิดไปแล้ว อุ้ยโดนนะครับ แต่ไม่ตายนะครับ เจ็บอยู่ครับ มันขึ้นมาว่า hit damage นะครับผม เอ้า นี่นะครับ เราตายเลยครับ สองตายเก้านะครับ สกอร์ตอนนี้ โคตรยอดแย่นะครับผม เฮ้ย เจอปุ๊บผมตายปั๊บเลย เอาเอาไปกดเกิดเร็วอีกครับ โอ้โหเราคิวได้แล้วครับ Welcome back เลย เอาคืน เอาคืน โอ้ สเต็ปเปลี่ยนแม็กนะครับผม ยิงตายตัวหนึ่งก็เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับผม <laughs> โอ้สเปรย์เป็น ซี เอส โก เลยกู นี่ได้แล้วครับ อู้ดำ hit damage ไปนะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เราคิวสี่แล้วครับผม สตาร์สิบสองนะครับผม เออ โดนครับ โดนครับ แต่ไม่ตายครับ ผมว่าน่าจะได้ assist เยอะนะครับผม ถ้ามี assist เนี่ย ระเบิดไปกินบ้างอะ ไฟเดอร์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มีวิ่งผ่านหน้านะครับผม โอ้โห เราได้คิวเลยครับผม อ่า อ่า hit damage ไปครับ hit damage อืม โอ้โห ดักเลยครับ เฮ้ย เราไม่โหลแล้วนะครับผม ลองโหลแล้ว เอาเรื่องครับ ทีมเรานำอยู่ครับ ทีมเราเล่นดีครับ แต่เราเล่นไม่ดีนะครับผม ระเบิดไป บุ้ม อุ้ย ได้ตัวหนึ่งด้วยครับ ระเบิด อุ้ย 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 เก็บ headshot ไปนะครับผม ด้วยการสเปรย์นะครับ <laughs> เฮ้ย เราคิวเจ็ดตาสิบสี่แล้วนะครับ ครึ่งครึ่งแล้ว ระเบิดไป จะดีจะร้ายปาระเบิดไปก่อนครับ ได้คิวด้วยเป็นไงล่ะครับ โอ้โห แบบฟุกฟุก headshot ด้วย แล้วนะครับ <coughs> จีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย นิดหน่อยนะ คิวสิบเอ็ดตายสิบแปดแล้วจังหวะนี้ เราจะชนะครับ อีกสองคิวเท่านั้น ทีมเราชนะ อีกคิวเดียวครับ เออ ชนะแล้ว เย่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 ไม่โหลด้วย ไม่โหล นี่ครับ เวลนะครับ คิวเดทขึ้นมาเลย โอ้ยมีเปิดกล่องหลังเกมด้วยนะ สองร้อย อี พี ภาพก็ สวยดีนะครับผม สำหรับเกมออนไลน์นะครับ อืม นี่นี่โหมดอะไร นี่ทีมเดท แล้ววันนี้ ดูจากความน่าจะเป็นเอานะ คาดว่าน่าจะเป็นโหมดวางบอมนะนี้ มั้ง ลองเข้าไปสักห้อง เข้าห้องที่เขาเล่นไปแล้วนะ นี่ น่าจะใช่นะ น่าจะใช้โหมดวางบอมนะ ไม่ใช่ก็ต้องเล่นไปนะผม ไม่อยากออกนะครับ <laughs>
Hold back the enemy. Defend the objective.
เข้ามานี่ น่าจะน่าจะใช่เลยครับผม มีห้าราวนะครับผม แต่เราก็ไม่รู้แมปไม่รู้อะไรเลยนะครับ เราก็ต้องวิ่งตามเพื่อนไปนะครับผม เดี๋ยวเราจะบูล้างผ่านเลยนะครับ เอื้อตายเลยอะ What the fuck นี่ครับดูเพื่อนนะ เอ เค สี่เจ็ด เหลือคนเดียวในทีมด้วยนะ โชคดี เออเออโหเขายิงยังไงครับเนี่ย อ้าวตายอยู่ดีนะผม
Get ready for the next.
ดูแมปได้ไหมครับเนี่ย มีแต่จุด A ดูในแผนที่ เล็กนิดหนึ่ง ไปทางนี้ นี่คือจุด A อ๋อ เราเป็นฝ่ายป้องกันนะครับผม ก็ว่าทำไมเขาถึงไม่บุกกันนะ ผมก็สึกบุกล้างผ่านไปเชื่อ นะครับ เราก็มาเดฟตรงนี้นะครับผม ผมเหมือนจะมีจุดวางจุดเดียวหรือเปล่าครับนี่ <laughs> เราก็รอมันมา เราก็ยิงปุ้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 ง ตุ๋ยนะ ตุ๋ย เออจบชอ รีโหลดโคตรนาน นี่มีดมีดเท่ อืมดาฟัน อุ้ยเพื่อนตายครับเพื่อนตาย ยิงให้หน่อยเพื่อน เอามันเอามันเอามันโอ้ทีมมันเหลือสี่คนทีมเราเหลือหกคนครับตอนนี้ เอาหน่อยครับ วิ่งเอาระเบิดยัดดีกว่าครับ เอาน้อยหน่าเอาปลาไม่ถึงแล้วมีแค่นั้น เพื่ออะไรนะนี่แรงคนหรือแรงอะไร มันเป็นผู้หญิงนะครับ ต้องเข้าใจนะครับตัวละครเรา ผู้หญิงน่ารักกุ้งกิ้งนะ ตอนนี้ผมจะเข้ามาล่าแล้วนะครับผม ทีมมันเหลือสามคนโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งคิวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บหลายตัวแล้วฮะ อ้าวชิบหายแล้วครับ แม่งเก็บสามเลยฮะ เออมันตายแล้วนะคนที่มันยิงเรานะครับผม น้อยเราก็ได้คิวหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับสไนเดี๋ยวชนะแล้วนะครับ วินหนึ่งนะชนะแค่วินเดียวนะตอนนี้ เนี่ยเขาคอปอคอปอกันนะครับ ก็คือหัวเราะนะครับ ตัว F F กับด้านนะครับผม กิเนตบูมโอ้ยเพื่อนตายต่อหน้าเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาแอบตรงถังนี้นะถ้ามันวิ่งมานะครับ แต่กลัวมันจะปาระเบิดมาอัดหน้ามากนะครับผม เดี๋ยวเราจะรอดูเพื่อนคนนี้เราตายนะครับผม อืมนี่ทำอะไรกันเนี่ย เพลินเลยนะครับผม บันเทิงมากอารมณ์ดีจริงๆ เดี๋ยวตรงนี้เริ่มสลายโจกันแล้วนะครับ วิ่งหนีมาแล้วโอเค อ่าเพื่อน เหลือสองสองเท่ากันนะครับตอนนี้จำนวนคน คนนี้สไนนะครับคนนี้ก็น่าจะสไนครับ อืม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 ยิงไปหนึ่งทีครับดูปิงไม่ได้เหรอเนี่ย อ่า ยิงเป็นอะไรเลยนะ ยิงดักเรียกยิงดักนะครับ อืมอืมอืม อ่าเพื่อเราเก็บคิวไปหนึ่งนะครับผม อันนี้สองต้นหนึ่งนะ เออมันออกมาแล้วครับเพื่อนอีกคนนึงนะครับวิ่งมาแล้วครับ สองคานินเนี่ยเคนเคนคาอินครับ น่าจะใช่นะ <laughs> เออ ตายนะเพื่อนตายห่าแล้ว โมโมทิงเนี่ยโอ้พวกเอามีดเลยล่อเลยนะผม จามหน้า เนี่ยขอปอขอปอกันใหญ่นะคิกคักคิกคัก ผมจะวิ่งเข้าไปอัดเลยนะครับผม จะไม่เดนนะครับผมจะเป็นไก่นะยิงจะเป็นตัวแจกนะครับผม ปาระเบิดครับ แล้วก็ปาเข้าไป ปุ๊บแล้วเราก็วิ่งเข้าไปครับ แล้วก็ไปซัด <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเป็นซากทำซากให้เพื่อนนะครับผม มันคงงงนะเล่นอะไรของมึง นี่ครับเรามาดูเพื่อนเล่นดีกว่าครับ โอ้ยตายครับ เฮ้ยเพื่อนเจ็บหลายตัวเลยนะโดนระเบิดไปแต่โดนยิงอีก โอ้ยถ้าปาระเบิด อ๋อต้องปาอย่างนี้นะจะได้ปาได้ไกลนะครับปาแบบเราจะปาได้ใกล้ๆนะครับ อืมแมคคลีมาแล้วครับ <laughs> อีสานนูนนะฮะ เจอแบ็กวิโดเก็บเข้าไปนะเอ้ยแบ็กวิโดก็หาแล้วครับวิโดเมเกอร์นะ <laughs> อืมไปอีกคนหนึ่งแล้วครับหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้มือสไนกับมือสไนครับ I got you in my sight <laughs> นั่นมันโซเยอร์นะ นอกเรื่องแล้วนี่นี่ไปโอเวอร์วัตได้ไงครับเนี่ย อืมอืมจุงจุงจิงจุงจิงจุง เฮ้ยแม่งวิ่งตัดหน้าไป อุ้ยโดนโดนเอาเอาเอา เออเอ้ยได้ตัวหนึ่งหรือเปล่าวะไม่ได้นี่หว่ากูตาย เราจะเป็นภาระนะครับ นี่คือ นี่ครับคาอินเดอะแบกนะครับผม อืมหลับไปทีละคนนะครับ อืม นี่เราต้องมาดูเขาเล่น เอ เค ดีกว่านะครับ ชื่อนี่จีนเลยนะครับ จีนก็หาครับเกาหลีเนี่ยนะครับ หรือจีนมาครับ ผมมีชื่อมีรูปหัวใจด้วยที่น่าตั้งมั่งนะ ไม่น่าตั้งมาเด็บเดิมๆ basic basic เลย เราต้องวิ่งเด็บง้างระเบิดรอเลยนะครับเจอปุ๊บเฟี้ยงปั๊บเจอปั๊บเฟี้ยงปุ๊บนะครับ หลบไปดินี่เจอปุ๊บเฟี้ยงปั๊บอุ้ยเหี้ยระเบิดต่อหน้าอุ้ยเกือบตายนะฮะ <laughs> กูจะไม่ไปแล้วกูจะเดฟอยู่ตรงนี้นะ รอเพื่อนตายครับเราจะเป็นพระเอกเก็บซากนะครับ นี่ครับนี่ครับกำลังยิงกันอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องนี้มีการยิงกันครับ ว่าผมตายแน่เลยนะครับผม เลือดเหลือห้าสามสิบเก้านะครับผม เดี๋ยวทีมเราโหดนะครับตอนนี้ห้าต่อสี่ครับ อุ้ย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 สไนนะครับผม แยกตรงถังนี้นะครับผม เอามีด อืม เฮ้ยเพื่อนเราตายอ๋อเพื่อนเรายิงได้นะอุ้ยห้าต่อสองแล้วครับดันเลยครับจังหวะนี้ โอ้โดนอยู่นะฮะเจ็บอะ กูขี้เกียจรอนะเลยดันนะผม นี่ดูเดอะแบกดีกว่าครับ อ้าวเดอะแบกเปลี่ยนคนแล้วมีคนยิงได้เยอะกว่าเดอะแบกแล้ว นี่ครับเราใจร้อนนะเพื่อนเราเดฟกันนะครับผม แต่เราสึกบุกนะ อืมอืม อ่าชนะแล้วครับโอ้สี่สองแล้วอีกวินเนียเราก็ชนะแล้ว เพื่อนเพื่อนเราเดอะแบกมากครับ เรานี่ไก่ โอ้หมดนี้มีสกอร์ขึ้นครับ โอ้โหหนึ่งตายหกนะครับผม จังหวะนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเจอสไนน่ะอีอี ครับ ตัดมาหน่อยนะครับผม ผิดพลาดทางเทคนิค <laughs> ไปทีเราเหลือสองครับแต่ทีนั้นเหลือสี่ครับซึ่งมีเราในเหลือสองคนนะครับ เราจะเป็นไก่ครับ นี่ครับดูสเต็ปการยิงครับอืมแต่ได้คิวอยู่ครับการยิงของไก่ๆของเราอุ้ยเอาเรื่องครับ เพื่อนเราตายแล้วครับ สามคิวครับ ซาด เกือบคลัชครับเกือบคลัช เฮ้ย โอ้ตามมาครับนะครับ
Stay sharp and complete the mission.
อุ้ยแม่งรอเต็มเลยนะครับผม เราจะรอเก็บซากต่อเราจะคลัช <laughs> มีแฟตป่ะเนี่ยเดี๋ยวมีแต่ระเบิดน้อยหน่าอย่างเดียว เนี่ยเราต้องมาหัดสเปรย์นะผม ยังไงก็ไม่รู้อะ โอ้นี่มันตัวเทพโมโมทิงโมโมทิงนี่วิ่งเลยนะ สี่ต่อสามครับจังหวะนี้ เราจะไม่เล่นสไนนะครับผม เราเล่นไม่เป็นนะ เอ เค กูยังยิงไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ อุ้ยเฮ็ดแม่ แพ้เลยฮะ ไอสัตว์แมตตัดสินแล้วฮะสี่สี่ แพ้เพราะกูเลย ไม่หรอกมั้ง The Bag The Bag กูเก็บไปแล้วหนึ่งคิวครับ โอ้วิ่งไปศาสตร์ดีกว่าผมรีบร้อนฮะใจร้อนทีมเราต้องชนะนะครับ ไม่ได้หรอกครับ อู้อู้อู้เหลือเจ็ดสิบเลยฮะ ทีมเราเหลือแปดฮะทีมเราเหลือเจ็ด เรายังเต็มทีมอยู่ฮะ นี่ยิงคู่ยิงคู่ นี่ยืนกันสองรูนี้กันหนึ่งสองสามสี่คนเลยนะ ส่วนรูนี้ สามอะเราอีกหนึ่งเป็นสี่นะ เราดักอยู่ตรงนี้ดีกว่านะ อืมกูได้ยินเสียงเป็นแม็กแล้วโอ้ กูว่าตายนะผม แมตช์นี้ครับตัดสินใครจะชนะใครจะแพ้นะครับ นี่นี่ดูดิ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะ โอ้มีขวานด้วยของเยอะชิบหาย นี่เขาจะบูทกันเลยครับ โอ้นี่ครับออกล่าออกล่าออกล่าครับออกเออออกล่าสัตว์เสียเปรียบเลยไหมล่ะอ๋อยังสี่สามเอ๊ะสี่สามนะสี่สาม เมื่อกี้สี่สี่ อืมออกล่าแล้วครับทีม เฮ้ยโอ้ โอ้โหชนะครับ เย่เย่ โอเคครับก็ จบแล้วสองแมตช์นะครับผม ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับผม ก็เห็นภาพว่าเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าสไตล์การเล่นก็คล้ายๆ เอส เอ หนึ่ง นะครับผม เพราะผมเล่นไม่เยอะนะครับ เอส เอ หนึ่ง เอส เอ นี้ก็เพิ่งเล่นสองแมตช์นะครับผม ก็ไม่ค่อยรู้นะครับผม โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม